สวัสดีครับ เราเป็นผู้ผ่านทางที่จะมาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ก่อนแรกขอสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ ที่นี่ดีนะครับเนี่ย มีข้าวเยอะนะเนี่ย อาหารไม่ขาดแคลน คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ ไหนลงมาคุยกับผมหน่อยนะครับ ลงไม่ได้ ผมช่วย ลงมา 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 ผมอยากสอบถามนะครับว่าเราจะพัฒนาตรงไหนได้บ้างนะครับ ลงมาคุยกันก่อนครับ เหมือนว่าหมู่บ้านนี้จะจนมากๆเลยนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรเลย และมีทางเดินสำหรับสร้างบ้านของเรานะครับ ในวันนี้ตรงนี้เหมาะมากที่จะสร้างบ้าน เราก็จะเริ่มมาเคลียร์ดินตรงนี้ให้พื้นมันเรียบเท่าๆกันเลยนะครับ เราจะสร้างบ้านหลังไม่ใหญ่นะ เอาพออยู่พอกินก็พอนะ ให้สมฐานะหมู่บ้านสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะใกล้มืดแล้วด้วยนะ ตอนนี้ก็มัน เอ้ย เกะกะ ไหนดูซิมันมี เอ้ย นั่นมันกล่องสปอนอะไร มาเกิดอยู่หมู่บ้านแบบนี้ ผมไม่ปล่อยไว้นะครับเนี่ย จะมาทำลายล้างหมู่บ้านผมไม่ได้ ปักไปให้เต็มๆไปเลย เกิดไม่ได้หรอก เราลืมทำเตียงแล้วทุกคน เราจะมาหาคนแก่แล้วเราก็เจอมันแล้ว มา ป้าบ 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 สิ่งที่เธอเห็นมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ See you again next time.